สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ช่องวันนี้มาพบกับช่อง Euro The Fat นั่นเองนะ ผมยูโรเช่นเคย คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือคลิปใหม่ ก็ เห็นผมถือปืนมาแบบนี้สองกระบอก อย่าหาว่าผมโปนะผมไม่ได้โป มีวิธีมาเว้ย อย่างแรกมาครับ ตามเข้ามาเลย <coughs> มีจุดบั๊กหลายจุดมาก ให้เรามาเลือกปืนนะครับ แล้วก็เอาหุ่นใส่หุ่นระเบิดจำลองนะครับ เอาไปเลย แล้วก็ เข้าไปในกรงนกนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะดูสั้นนะครับ ถือระเบิดแบบนี้ แล้วก็ จุด นี่ครับ แค่นี้เราก็จะถือระเบิดมาแล้ว ถ้ามาวางแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีช่องอื่นสอนไปหรือยัง แต่ผมเชื่อว่าทุกคน ต้องเคยมาเส้นทางนี้ มาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ตรงนี้มันทะลุได้ นี่ โคตรเท่ เป็นไง อื่นมองไม่เห็นนะครับ นอกจากเพื่อน เพื่อนเรามองเห็นนะครับเพราะชื่อมันขึ้น นี่ครับ มาอีกก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ เป็นไง โคตรเท่ เห็นตรงนี้กันไหมครับท่านผู้ชม ให้เราเข้าไปเว้ย ป้าบ นี่ห้องใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกเป็นไง เท่มากๆเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะครับ ที่อื่นออกมา เก่งซะเหลือเกิน ตามผมมาเลยนะครับ เส้นทางเดิมวันนี้ที่ผมวิ่งช้าหน่อยก็เพราะว่า ผมไม่ได้ติดเคลลี่มา คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ผมจะพาขึ้นไป ง่ายมาก นี่ตั้งหุ่น แบบนี้เลยนะครับ วิ่ง วิ่ง วิ่งกระโดด นี่ แบบนี้ครับ เราก็มาถึงรีแลกซ์โซนแล้ว ที่ที่เขาวิ่งเล่นกัน <laughs> นี่นะครับโคตรเท่เลยจ้าบสุดๆ แล้วก็ ดูคนอื่นเขายืนเด๋อกันได้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งให้คุณผู้ชมย่อมาแบบนี้นะครับ เห็นตรงนั้นไหมครับ วิ่งแล้วก็กระโดดนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ลองหุ่นเหมือนเดิมเช่นเคย จ้า เป็นไง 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 เท่ปะล่ะ เต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ป สวัสดี นี่ครับเห็นตรงนี้ไหมครับ หลายๆคนน่าจะรู้ละ ปาก ผมไม่ได้โปร เสร็จแล้วก็นี่ครับมันมีทางขึ้นอยู่นะ คือตรงนี้ ขึ้นไปหมอบตรงสังกะสีฟ้าได้นะครับ ผมก็ตั้งค่าลากขึ้นหัวเนาะไม่ต้องสงสัยหรอก นี่ครับเข้ามาได้เลยอ่ะ ไปนะครับ ตามผมมาเลยนะครับท่านผู้ชม วิธีการเนี้ยทำให้เรามีปืนในเลดโซน นี่ แบบนี้นะครับ ผมจะไม่พาไปตรงนั้นนะครับ มาตรงนี้เลย กระโดดห่วงไปเลยครับท่านผู้ชม ป้า ผมขออนุญาตเปิดอโลกนะครับวิ่งโคตรช้าไม่ได้ติดเคลลี่มา นี่ครับเห็นไหมครับ เราเป็นวงฟ้าวงที่สองเว้ย เดี๋ยวเราจะไปรอรถไฟที่สถานีกันเลย สถานีนะไม่ใช่สถานี เดี๋ยว ตรงนี้มันเข้าไปได้ไหมเนี่ย เพิ่งเห็นนะครับ แต่ว่ารถไฟจะไปทางโน้นนะครับ วิ่งตามรถไฟดีครับ รออะไรวิ่งไปเลย หลายคนคงจะรู้นะครับว่ารถไฟขึ้นได้ แต่ผมจะพาคุณ ไปขึ้นหลังคารถไฟเว้ย โคตรง่ายเลย และถ้าคุณรู้วิธีการขึ้นคุณจะอ๋อ แบบนี้นี่เอง รู้สึกว่าผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเนี่ย ตรงเนี้ย วางหุ่นไม่ได้เฉย นี่ครับตำรวจรถไฟ หุ่นพังนะครับท่านผู้ชม นี่ ป้าบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรนี่ หุ่นทะลุรถไฟ What the heck รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าบถึงราชบุรีตดอีกทีถึงอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ อย่าเพิ่งถือปืนเด็ดขาดนะครับ อย่าเพิ่งถือปืนเด็ดขาด เพราะว่ามันมีอีกหลายที่ที่ต้องใช้หุ่น <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าผมเคยสอนไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้เนาะ ว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันที่มาอัดเนี่ย <laughs> ฝากช่อง Auto the Gaming The Gamer อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ บอส ซ่าซ่าซ่าภาษาอังกฤษ Auto the Gaming ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็มาบอกจุดลับหลายจุดเลยนะเนี่ยวันนี้ หลังรถไฟนี้เราก็สามารถเซลฟี่ได้ เย้ รถไฟเทียบท่านะครับ ไปเลย เอ้ย ไม่ทัน ไม่เป็นไร เราแบบ skill The Fat อยู่แล้ววิ่งตัดหน้ารถไฟเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ หุ่นผมก็หมดละ <laughs> หลังรถไฟเราสามารถมา เซลฟี่ได้นะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ ตรงจุดซ้อมยิงอ่ะ จะเป็นเป้าให้เรายิงนะครับ มันสามารถแบบยิงเพื่อนได้เว้ย ยิงเพื่อนได้ เก็บความรู้นะเนี่ย ตรงนี้คุณผู้ชมก็มาได้นะ ตามผมขึ้นมาเลยแบบนี้ อย่างแรกกระโดดขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยเพื่อ นั่นไง ไม่น่าเลย ให้กระโดดขึ้นตรง ที่เหยียบข้างๆ ตรงนี้ กระโดดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่อไปข้างหน้านะครับ จ้า รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่แห่งใด มือเปล่านะครับ ใช้ skill ความสามารถพิเศษเคลลี่กับอโลก วิ่งไปเลยแต่ผมจะไม่เปิดอโลกนะครับป้าบ สวย ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องวิ่งตามใช่ไหมครับแบบนี้ แต่หน้ารถไฟเราไม่ต้องวิ่งตาม นี่ได้เลย มาได้เลยนะครับนี่คุณผู้ชมเป็นไง ก็สำหรับวันนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม สำหรับช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม